ถ้าส่งดาวร้อยดวง เดี๋ยวพี่ไฮเต้นให้ดูร้อยดวงค่ะ แล้วเขาก็พิมพ์ว่ากูไปนอนดีกว่า
โอ้ยไม่ได้ไลฟ์นานมากอะขอบคุณนะคะ
คุณคะ ใช่
ที่ยังไม่ลืมกัน
คือพี่ไฮรอดาวเพราะสุดท้ายเนี่ยแกต้องมีแพมเพิร์สในอนาคตคุณขา
ใช่ ใช่ค่ะ คุณก็มีอย่าว่าแต่ฉันเลย
ฮะ
คุณน่ะต้องสั่งแพมเพิร์สพิเศษนะ
คุณขา ทำไมอ่ะ
มันต้องต่อสามตัวนะ
โอ้บุลลี่
มาอีกแล้ว ให้ให้ขอบคุณมากลูกขอบคุณนะคะ ขอให้หนู มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต รวยๆเนาะรวยแล้วรวยอีก
ได้คนเดียวเลยอ่ะ
ก็อาจารย์ก็ต้องไลฟ์สิ
ไม่ได้สิ
ฮะ
ไลฟ์เดี๋ยวไม่มีคนเข้ามา
โอ้ยายน่ารักยายมา
คุณสายฝน
คุณสายฝนสวัสดีค่ะ 99 ดวงเลขสวยมาก
คุณยาย
เขาให้ดาวเพราะคุณยายเลยนะ
เขาเขาส่งเงินให้คุณยายห้าพันบาท เดี๋ยวเบิกจากพี่ไฮายนะเขา
เออ เออไม่ใช่ไม่ใช่ เขาให้ดาว เขาให้ดาวค่ะ
คุณยายเนี่ยเขาเขียนว่า
เดี๋ยว
ดาว เขาส่งให้คุณยาย
อาจารย์เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวทวงกูทั้งวันเลยจ้ะเดี๋ยวทวงกูทั้งวันเลยนะ
ให้ดาวคุณยายแล้วนะคะถ้าเป็นเงิน้คือ
โอ
3,000 บาท ให้เบิก
โอ้ไม่มีไม่มีอ่านเองดาว
ให้ เขาบอกครอบครัวนี้น่ารักมาก เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
อ่า
นี่แม่นี่แม่
อ่า อ่าฮะ
นี่แม่
อ่า
ไม่มีพ่อ
บ้านนี้
เออ
บ้านนี้เจ้าที่ไม่ชอบผู้ชาย บอกเลยนะ อันนี้พูดอะไรก็ได้ แต่ตอกตอกพูด
ไม่ได้
อะไรก็ไม่ได้ชิบหาย ขนาดนวดกันงี้เนี่ยจะมานวดอย่างเงี้ยมันหาว่าเราทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายกันบล็อกกู
เออเออเออ เพราะฉันเคยร้องเพลงนะ ฉันชอบร้องเพลงไงที่แบบพอร้อง
เออ อ่ะฮะ
โอ้ยโอ้ยตัดเลย
นึกว่าเราทรมานตัวเอง
เออ ไปบอก
ไอ้ได้ดาวอีกแล้วร้อยเก้า
ฉันอิจฉาแล้วนะเธอ ฉันอิจฉาแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ไฮายมีคอนเสิร์ตอีกไหมครับ ไม่มีละ
มี
นี่พันกว่าดวงเป็นแสนนะคุณยาย
ใช่พอแล้วเกรงใจ โอ๊ตจ๋า
โอ้โห
เกรงใจลูกเกรงใจ
นี่พี่ไฮายบอกเกรงใจแต่ขานี่สั่นดิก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 เลย
เกรงใจจริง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 
จริงอ่ะ
เกรงใจจริง
จริง
เออ
คุณยายบ่นอะไรอ่ะพี่
ยายไม่ได้บ่นยายเคี้ยวหมากค่ะ
เอาเหรอ
อาจารย์ นี่ยายเองคนแก่อาจารย์ อาจารย์นี่คนแก่ก็ไม่เว้นนะอาจารย์เก่งกับเด็กกับคนแก่เนาะเท่าที่หนูดูแล้วเนี่ยโอ๊ตโอ๊ตบอกว่าอะไรไม่แปลกใจทำไม
ชั่วโมงกว่าเลย พี่ไฮายคนรักเยอะ พี่น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
คุณขาคุณลองมาอยู่เขาสักครึ่งวันนะ คุณขาแม่ก็ยังไม่คุยด้วยเลย คุณขาสักครึ่งวันน่ะ ยายง่วงละมั้ง
เออ มันเป็นเพจ
พี่ไฮายทรมานคนแก่ เธอฉันจะเล่าแอบเล่านะ แกเป็นแบบนี้แหละ
เออ
คือแกจะต้องลากแม่จนถึงเที่ยงคืนน่ะนั่งสารอันนี้อย่าไปเมานะ
เหรอ
จริง แล้วแกก็จะ
สนใจปรึกษาส่วนตัว ปรึกษาฮวงจุ้ยบ้านหรือธุรกิจ ออกแบบโลโก้ ออกแบบลายเซ็นกับซินแสเป็นหนึ่ง ติดต่อได้ที่ช่องทางติดต่อนี้เลย.